หน้า เก้าสิบแปด กล่าวคือจะละมิจฉาทิฏฐิได้นั้น ก็ต้องรู้ชานาติ ต้องเห็นปัสสติ ด้วยความเป็นของไม่เที่ยง อนิจจโต จะละสักกายทิฏฐิได้นั้น ก็ต้องรู้ ต้องเห็น ด้วยความเป็นทุกข์ ทุกขโต และที่สุดจะละอัตตานุทิฏฐิได้นั้น ก็ต้องรู้ ต้องเห็น ด้วยความเป็นอนัตตา อนัตตโต ซึ่งมีนัยสำคัญที่ชี้บ่งไว้อย่างน้อยสี่ประเด็นใหญ่ๆ หนึ่ง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั้น จะเกิดได้เป็นได้ต้องประกอบด้วยองค์รวมของ ทวารหก ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะหก ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพารมณ์ ธรรมารมณ์ วิญญาณหก ได้แก่ วิญญาณทางตา จักษุวิญญาณ วิญญาณทางหู โสตวิญญาณ วิญญาณทางจมูก ฆานวิญญาณ วิญญาณทางลิ้น ชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางกาย กายวิญญาณ วิญญาณทางใจ มโนวิญญาณ สัมผัสหก ได้แก่ สัมผัสทางตา จักษุสัมผัส สัมผัสทางหู โสตสัมผัส สัมผัสทางจมูก ฆานสัมผัส สัมผัสทางลิ้น ชิวหาสัมผัส สัมผัสทางกาย กายสัมผัส สัมผัสทางใจ มโนสัมผัส และเวทนาในเวทนา ก็จะต้องรู้แจ้งเห็นจริงทั้งไตรลักษณ์ขั้นต้นในความเป็นอนิจจัง อย่างรู้ในแห่งความไม่เที่ยง และปฏิบัติให้เกิดความไม่เที่ยงที่เป็นมรรคผล ทั้งไตรลักษณ์ขั้นกลางในความเป็นทุกขัง อย่างรู้ในแห่งความเป็นทุกขัง และปฏิบัติให้เกิดการลดทุกข์โดยลดเหตุแห่งทุกข์ที่เป็นมรรคผล สุดท้ายกระทั่งไตรลักษณ์ขั้นปลายในความเป็นอนัตตาอย่างรู้ในแห่งความไม่มีตัวตน และปฏิบัติให้เกิดความหมดสิ้นตัวตนที่เป็นมรรคผลสูงสุด หน้า เก้าสิบเก้า ซึ่งจะต้องปฏิบัติและทั้งรู้แจ้งเห็นจริงลึกซึ้งกันจากเวทนาในเวทนานี่แหละสำคัญมาก เพราะเวทนาในเวทนานี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นั้น ไม่ใช่แค่ให้รู้แจ้งเห็นจริง แค่สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น แต่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ละเอียดลึกซึ้งถึงเวทนาร้อยแปดทีเดียว และก็เพราะรู้แจ้งเห็นจริงเวทนาในเวทนานี้เอง ที่จะพาผู้ปฏิบัติโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ได้เห็นแจ้งรู้จริงในความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอย่างสมบูรณ์ สอง ผู้ที่สามารถรู้ชานาติ เห็นปัสสติไตรลักษณ์นั้น ไม่ใช่เพียงแค่ขบคิดพิจารณาด้วยตรรกะอย่างรอบถ้วน จนรู้แจ้งแจ่มกระจ่าง แล้วก็จะบรรลุอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ที่จริงแล้วต้องปฏิบัติให้เกิดผลมีความปรากฏ ภาวะของสภาวะที่เรียกว่า อนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ชนิดที่ผู้ปฏิบัติจะต้องได้สัมผัสความปรากฏนั้นอย่างรู้อยู่ เห็นอยู่หลัดๆ เป็นปัจจุบันนั่นเทียว ชานโต ปัสสโต วิหรติ สาม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า รู้ ชานาติ หรือเห็น ปัสสติ ในพระสูตรทั้งสามนี้ พระพุทธองค์ทรงเน้นชัดว่าจะต้องรู้แจ้งเห็นจริงโดยวิจัยเจาะละเอียดลงไปที่เวทนาในเวทนาอันเกิดขึ้น เพราะมีสัมผัสหกเป็นปัจจัย นั่นคือผู้จะบรรลุความเป็นไตรลักษณ์จริง จะต้องอยู่ในสภาพที่มีองค์รวมทั้งหลายดังกล่าวมาคร่าวๆนั้นเป็นปัจจัย หรือเป็นเหตุประกอบอยู่ด้วย จะไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ สี่ ผู้ปฏิบัติบรรลุถึงความจริงของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็จะเห็นจริงรู้แจ้งว่า สภาวะอนิจจัง ก็คือสภาวะไม่เที่ยง ที่เราตามรู้สภาวะ ตามเห็นสภาวะนั้นๆได้อยู่ตรงๆ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสภาวะทุกขัง ก็คือสภาวะความทุกข์ ที่เราตามรู้สภาวะ ตามเห็นสภาวะนั้นๆได้อยู่ตรงๆ และสภาวะอนัตตา ก็คือสภาวะไม่มีตัวตน ที่เราตามรู้สภาวะตามเห็นสภาวะนั้นๆได้อยู่ตรงๆ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัส ทั้งหมดมีสภาวะยืนยันปรากฏ หน้าหนึ่งร้อย จะไม่ใช่พอใครเข้าใจในเหตุผลว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา หรือเข้าใจในเหตุในผลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีตัวตน เข้าใจแจ่มแจ้งได้เท่านี้ ก็เป็นอันผู้นี้หมดตัวตนทันที หรือผ่านเข้าใจไปว่าตัวตนใดๆมันย่อมไม่มี ไม่ว่าในตัวเรา ไม่ว่าในที่ไหนๆ คำตรัสนั้นเป็นเพียงแค่บัญญัติสื่อให้รู้กัน เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เกิดผล กระทั่งเห็นปัสสติ ความไม่เที่ยงนั้นๆ เห็นความเป็นทุกข์นั้นๆ เห็นความไม่มีตัวตนนั้นๆ ที่เราเองได้ปฏิบัติจนเกิดจนเป็นความปรากฏ ภาวะ ไม่ว่าความไม่เที่ยง ไม่ว่าความเป็นทุกข์ และความดับทุกข์ เพราะเราได้ลดละจางคลายกระทั่งดับเหตุแห่งทุกข์สิ้นเกลี้ยง ให้เราเห็นสภาวะนั้นๆตรงๆ จนถึงที่สุดไม่มีตัวตนนั้นๆจริงแล้ว ซึ่งจะเห็นจริงรู้แจ้งความปรากฏกันตรงๆณปัจจุบันนั้นทนโท่เลยทีเดียวว่าการปฏิบัติต้องประกอบไปด้วยองค์รวมของอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เราต้องศึกษาทั้งในส่วนของภายนอก เป็นต้นว่าทวารหก อายตนะหก วิญญาณหก สัมผัสหกก็ดี ทั้งในส่วนของภายในซึ่งได้แก่เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้นเพราะสัมผัสหกเป็นปัจจัยก็ดี ต่างทำหน้าที่ของแต่ละรูปธรรม แต่ละนามธรรมแล้วก็จะสามารถรู้แจ้งเห็นจริงของจริงในวงเล็บภาวะนั้นๆ และเมื่อผู้ศึกษามีสัมมาทิฏฐิแล้ว ครั้นได้ภาคเพียรปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องมีองค์รวมทั้งหลายดังกล่าวมานั้นแหละ ประกอบในการปฏิบัติอยู่พร้อม หากปฏิบัติเกิดมรรคเกิดผล ก็จะรู้แจ้งเห็นจริงว่าความไม่เที่ยง อนิจจัง ความจางคลาย วิราคะ ความดับ นิโรธ ความสลัดกลับ ปฏินิสสัคคะ เป็นอะไร เป็นอย่างไร แค่ไหน หน้าหนึ่งร้อยหนึ่ง กระทั่งที่สุดก้าวขึ้นสู่โลกุตระภูมิสูงสุด ถึงขั้นไม่มีเหลือตัวตนที่มันเคยเป็นอนิจจังอยู่ในตัวเราอีกแล้ว ไม่เหลือตัวตนที่มันเคยทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ในตัวเราอีกแล้ว เพราะตัวตนทั้งหลายทั้งปวง ผู้ปฏิบัตินั้นได้ภาคเพียรละลดกำจัดไปกระทั่งไม่มีตัวตน หรือกระทั่งถึงซึ่งอนัตตาสมบูรณ์แล้ว ในที่นี้อาตมาคิดว่าน่าจะอธิบายรายละเอียดลงไปให้ถึงขั้นได้รู้ว่า การทำงานขององค์รวมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมิจฉาทิฏฐิสูตร สักกายทิฏฐิสูตร อัตตานุทิฏฐิสูตร ก็เพียงสั้นๆนั้นแหละ แต่ที่จริงมันปฏิสัมพันธ์กันซับซ้อนและการปฏิบัติจริงก็คือปฏิบัติตามหลักของโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด นั่นเอง มันจะมีสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนสลับไปสลับมา เพิ่มระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นชั้นๆ อาจจะดูวนไปวนมา ถ้าจับเนื้อหาไม่ได้มั่น ลองฟังหน่อยก็แล้วกันนะ มันอาจจะยากบ้างสำหรับผู้มีพื้นฐานความรู้ หรือเข้าใจศัพท์แสงต่างๆที่อาตมาพูดถึงไม่ได้ แต่อาตมาก็พยายามขยายความบ้าง ใช้วงเล็บบอกความไว้บ้าง ซึ่งออกจะมากไปด้วยซ้ำ หากใครจะว่ามีวงเล็บมากเกินไป อาตมาก็ยอมให้คนว่า เพราะเห็นใจคนที่เขาไม่ค่อยรู้ สำหรับผู้รู้แล้วก็อย่าถือสาเลย เห็นใจผู้อื่นและวางใจตนเองเอาหน่อยแล้วกัน สติปัฏฐานสี่ต้องมีองค์รวม องค์รวมที่มีทั้งทวารหก อายตนะหก วิญญาณหก สัมผัสหก และตลอดไปถึงเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะสัมผัสหกเป็นปัจจัย แล้วประเด็นสำคัญต่อจากนั้นก็คือจะต้องเกิดญาณ รู้ชานาติ เห็น ปัสสติ ด้วยความเป็นของไม่เที่ยง อนิจจโต
ต่ำคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณา หาให้คะหนึ่ง แดนดินแดนฟ้าตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึ่ง ตรึงรู้กันฟ้าแบ่งดิน แต่ดวงใจคน ดิ้นรน ไม่รู้แดนถิ่น ไม่อาจแบ่งฟ้าดิน มันโผพินบินผ่านหานกล้า เรื่องดวงใจไม่มีแดน เขตเมืองแมนจักไปหา หัวใจมันกล้า แดนฟ้าต่ำดินสูงได้ไม่นึกกลัว แต่ดวงใจคน ดิ้นรน ไม่รู้แดนถิ่น ไม่อาจแบ่งฟ้าดิน
หน้าหนึ่งร้อยสาม
มันโผพินบินผ่าน
การปฏิบัติโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ก็ต้องมีสติปัฏฐานสี่เป็นหลักเอก และก็เป็นทางเอกทางเดียว เอกายนะมรรคนี้แหละที่เป็นแกนหลักสำคัญในการปฏิบัติไปสู่นิพพาน สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง ก็มีการพิจารณากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม กายในกาย การพิจารณากายในกายก็คือ การพิจารณาให้รู้รอบในองค์ประชุม หรือที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือองค์รวมนี่เอง กายหมายถึงองค์ประชุม กลุ่มของสิ่งที่รวมกันอยู่ เราจะต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมระลึกรู้อยู่เสมอ มีไหวพริบตามรู้อยู่กับองค์รวมทั้งหมดของเรา ไม่ว่า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทวารหก ไม่ว่า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย สัมผัสทางใจ อายตนะหก ทวารหกได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันต่างก็ไม่เที่ยง อนิจจัง คือไม่ว่าตา หรือหู หรือจมูก หรือลิ้น หรือกาย หรือใจ ก็จะต้องกระทบกับสิ่งโน้นสิ่งนี้ เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนไปอยู่เสมอ และมันก็เป็นทุกข์ ทุกขัง เป็นตัวนำมาซึ่งทุกข์ ตราบที่เจ้าของทวารหกยังมีผัสสะ หรือมีสัมผัสที่ตกอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา อุปทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวจริง แต่จะเป็นอนัตตาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนให้รู้ และเห็นว่าในองค์ประชุมกายนี้ ทวารหกก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นเหตุให้ความเป็นอัตตาเกิด แต่ทวารหกก็ไม่ใช่เหตุแท้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะต้องวิจัยเจาะดิ่งลงไปให้จำเพาะตรงเหตุที่แท้ให้ได้ แล้วละล้างเหตุแท้นั้นๆออกไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงให้ตรง ผู้นั้นจึงจะไม่มีอัตตา อนัตตาเป็นที่สุดเสร็จจบจริง อายตนะหก อันได้แก่ รูปที่ตาได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง อนิจจัง หรือไม่ได้อยู่นิ่งกับสิ่งหนึ่ง ลีลาเดียวถาวรเลย ก็ในคล้ายกันกับทวารหก หน้าหนึ่งร้อยสี่ เสียงที่หูได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งกับสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย กลิ่นที่จมูกได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งกับสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย รสที่ลิ้นได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งกับสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย เย็นร้อนอ่อนแข็งที่กายได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย อารมณ์หรืออาการที่เกิดอยู่ภายใน ที่ใจได้กระทบ ก็จะมีอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย แต่ละอายตนะล้วนแต่ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นสิ่งหนึ่งลีลาเดียวถาวรเลย และมันก็เป็นทุกข์ ทุกขัง เป็นตัวนำมาซึ่งทุกข์ ตราบที่เจ้าของอายตนะหกยังมีผัสสะ หรือมีสัมผัสที่ตกอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา อุปาทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวจริง แต่จะเป็นอนัตตาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนให้รู้ และเห็นว่าในองค์ประชุม กายนี้ อายตนะหก ก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นเหตุให้ความเป็นอัตตาเกิด แต่อายตนะหกก็ไม่ใช่เหตุแท้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะต้องวิจัยเจาะดิ่งลงไปให้จำเพาะตรงเหตุที่แท้ให้ได้ แล้วละล้างเหตุแท้นั้นๆออกไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงให้ตรง ผู้นั้นจึงจะไม่มีอัตตา อนัตตาเป็นที่สุดเสร็จจบจริง หน้าหนึ่งร้อยห้า วิญญาณหก อันได้แก่ ความรับรู้ที่อาศัยตา จักษุวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาจากทางตาแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง อนิจจัง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย ก็ในคล้ายกันกับอายตนะหก ความรับรู้ที่อาศัยหู โสตวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาจากทางหูแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย ความรับรู้ที่อาศัยจมูก ฆานวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาทางจมูกแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย ความรับรู้ที่อาศัยลิ้น ชิวหาวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาทางลิ้นแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย ความรับรู้ที่อาศัยกาย กายวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาทางกายแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย ความรับรู้ที่อาศัยใจ มโนวิญญาณ หรือความรับรู้เมื่อรับมาทางใจแล้ว ร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย หน้าหนึ่งร้อยหก และมันก็เป็นทุกข์ เป็นตัวนำมาซึ่งทุกข์ ตราบที่เจ้าของวิญญาณหกยังมีผัสสะ หรือมีสัมผัสที่ตกอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา อุปาทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวจริง แต่จะเป็นอนัตตาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนให้รู้ และเห็นว่าในองค์ประชุม กายนี้ วิญญาณหก ก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นเหตุให้ความเป็นอัตตาเกิด แต่วิญญาณหกก็ไม่ใช่เหตุแท้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะต้องวิจัยเจาะดิ่งลงไปให้จำเพาะตรงเหตุที่แท้ให้ได้ แล้วละล้างเหตุแท้นั้นๆออกไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงให้ตรง ผู้นั้นจึงจะไม่มีอัตตา อนัตตาเป็นที่สุดเสร็จจบจริง สัมผัสหก อันได้แก่ความกระทบที่มาสัมผัสทางตา จักษุสัมผัส หู โสตสัมผัส จมูก ฆานสัมผัส ลิ้น ชิวหาสัมผัส กาย กายสัมผัส ใจ มโนสัมผัส ทั้งหกทวารก็ย่อมเกิดความรู้สึก เวทนาเมื่อรับมาจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย และมันก็เป็นทุกข์ เป็นตัวนำมาซึ่งทุกข์ ตราบที่เจ้าของสัมผัสยังมีผัสสะ หรือมีสัมผัสที่ตกอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหาอุปาทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวจริง แต่จะเป็นอนัตตาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนให้รู้ และเห็นว่าในองค์ประชุม กายนี้ สัมผัสหก ก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นเหตุให้เกิดความเป็นอัตตาเกิด แต่สัมผัสหกก็ไม่ใช่เหตุแท้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะต้องวิจัยเจาะดิ่งลงไปให้จำเพาะตรงเหตุที่แท้ให้ได้ แล้วละล้างเหตุแท้นั้นๆออกไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงให้ตรง ผู้นั้นจึงจะไม่มีอัตตาเป็นที่สุดเสร็จจบจริง สัมผัสหก อันได้แก่ความกระทบที่มาสัมผัสทางตา จักษุสัมผัส หู โสตสัมผัส จมูก ฆานสัมผัส ลิ้น ชิวหาสัมผัส กาย กายสัมผัส ใจ มโนสัมผัส ทั้งหกทวารก็ย่อมเกิดความรู้สึก เวทนา เมื่อรับมาจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วร่วมปรุงแต่งด้วยกิเลสในใจ มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดสารเพอยู่ร่ำไป ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง หรือไม่ได้อยู่นิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวถาวรเลย และมันก็เป็นทุกข์ เป็นตัวนำมาซึ่งทุกข์ตราบที่เจ้าของสัมผัสหกยังมีผัสสะ หรือมีสัมผัสที่ตกอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา อุปาทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวจริง แต่จะเป็นอนัตตาได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนให้รู้ และเห็นว่าในองค์ประชุม กายนี้ สัมผัสหก ก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นเหตุให้ความเป็นอัตตาเกิด แต่สัมผัสหกก็ไม่ใช่เหตุแท้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะต้องวิจัยเจาะดิ่งลงไปให้จำเพาะตรงเหตุที่แท้ให้ได้ แล้วละล้างเหตุแท้นั้นๆออกไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงให้ตรง ผู้นั้นจึงจะไม่มีอัตตาเป็นที่สุดเสร็จจบจริง ต่อจากสัมผัสหกนี้ก็เป็นเวทนา ซึ่งหากดูตามสายของปฏิจจสมุปบาทแล้ว หน้าหนึ่งร้อยเจ็ด จะเห็นชัดเจนว่าสำหรับผู้ยังมีอวิชชาเป็นต้นเค้าอยู่ ตลอดสายแห่งปฏิจจสมุปบาท เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี จากนั้นก็ไล่เรียงไปเรื่อย จนถึงเพราะอายตนะหกเป็นปัจจัยสัมผัสจึงมี เพราะสัมผัสเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี จากนั้นความโศก ความคร่ำครวญ ทุกข์ โทมนัส ความขัดข้องใจ ก็มีครบครันตามเหตุ คือตัณหาอุปทานที่ยังไม่ดับสิ้น นิโรธ ไปจนกระทั่งไม่มีตัวตน อนัตตา เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะสัมผัสหกเป็นปัจจัย จึงเป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องศึกษากันอย่างละเอียดลึกซึ้ง ต่อจากนี้ไปจึงเป็นเรื่องของเวทนาในเวทนา และการพิจารณาเวทนาในเวทนานี่แหละ เราจะได้รู้แจ้งแทงทะลุเข้าไปถึงเวทนาในเวทนาอย่างละเอียดละออ ซึ่งปฏิสัมพัทธ์กันอย่างสลับซับซ้อนอยู่ในองค์รวมทั้งหลายนั้น พระพุทธเจ้าแบ่งแยกไว้อย่างวิเศษถึงร้อยแปดเวทนา ผู้ศึกษาฝึกฝนจนบรรลุเวทนาในเวทนานั้นๆได้แล้วจริง ก็จะรู้จะเห็นความจริง ตัตถะตามความปรากฏ ด้วยความเป็นของไม่เที่ยง อนิจจโต ด้วยความเป็นทุกข์ ทุกขโต ด้วยความไม่มีตัวตน อนัตตโต ก่อนจะได้อธิบายการพิจารณาเวทนาในเวทนาอย่างละเอียดลึกซึ้งกระทั่งถึงขั้นอนัตตา ก็ขอพูดถึงการพิจารณาจิตในจิตและธรรมในธรรมไว้ตรงนี้เสียหน่อย เพราะหากไม่รู้พื้นฐานตรงนี้ ก็จะไม่เข้าใจสติปัฏฐานสี่ที่เป็นปฏิสัมพันธ์อย่างครบสมบูรณ์ว่า หน้าหนึ่งร้อยแปด ทั้งกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรมนั้น ต้องเป็นองค์รวมด้วยเช่นกัน จิตในจิต การพิจารณาจิตในจิตนั้น คือการรู้จักปรมัตถธรรมด้วยญาณระดับภาวนามยปัญญาที่แท้จริง จนกระทั่งสามารถรู้จิตในจิต แยกคุณลักษณะหรือคุณภาพของลักษณะจิตเจตสิกได้ ซึ่งต้องมีวิชชาหรือมีอภิญญาข้อที่ชื่อว่าเจโตปริยญาณสิบหก อันเป็นเสมือนเครื่องวัดภูมิจิตของตน พระพุทธเจ้าทรงตราไว้เป็นหลักวิชาเพื่อจะได้รู้จักขั้นตอนของจิตในจิตว่าสูงต่ำอย่างไรแค่ไหน เจโตปริยญาณสิบหกนี้เป็นหนึ่งในวิชาเก้าประการ ผู้ศึกษาพุทธธรรมขั้นปรมัตถธรรมจะต้องมีวิชชาเก้า ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงขั้นสุดได้ วิชชาเก้าได้แก่ หนึ่ง ฌานแบบพุทธ สอง วิปัสสนาญาณ สาม มโนมยิทธิ สี่ อิทธิวิธี ห้า ทิพโสต หก เจโตปริยญาณ เจ็ด บุพเพนิวาสานุสติญาณ แปด จุตูปปาตญาณ เก้า อาสวัคยญาณ เจโตปริยญาณ ซึ่งมักจะเข้าใจผิดกันมากว่าเป็นปาฏิหาริย์ชนิดที่เรียกว่า อาเทศนาปาฏิหาริย์ คือการสามารถทายใจผู้อื่นได้เป็นอัศจรรย์ ซึ่งเป็นความสามารถที่หยั่งรู้จิตใจของผู้อื่น การไปล่วงรู้ใจของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา หรือไม่ใช่การหยั่งรู้จิตใจตนเองนั้น นั่นเป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์ มันคนละความหมายกันกับเจโตปริยญาณสิบหก ซึ่งเป็นวิชาหนึ่งในวิชาเก้า วิชาเก้านี้นับเอาฌานแบบพุทธเป็นวิชาข้อที่หนึ่งด้วย รวมกับวิชาแปดที่เคยเรียนกันมาแต่เดิม วิชาเก้านี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้มีอยู่ในทุกสูตรในพระไตรปิฎกเล่มเก้าว่าเป็นวิชาที่จะพาบรรลุนิพพาน หรือบรรลุโลกุตระภูมิสูงสุด เพราะเจโตปริยญาณสิบหกนี้เป็นญาณเป็นวิชาของพุทธธรรมโดยตรงสำคัญมาก